คาเฟ่ยุคพี่อ่ะ คนเขาไปกันหนูเมื่อกี้หนูบอกไปสั่งผัดกะเพราด้วยไงใช่ไง
จริงเหรอ
สั่งผัดกะเพราไปสั่งโป๊ะแตก ไปสั่งปลาช่อนแป๊ะซะ
อืม
ไปสั่งต้มยำ
อืม
ไปสั่งผัดผักรวมมิตร
อืม
ไปสั่งยำวุ้นเส้นคาเฟ่ยุคพี่เว้ย
เออ
ยุคที่พี่โตเว้ยยุคยุคที่พี่โตมายุคที่หนูยังไม่เกิดเว้ยยุคสมัยพี่ตัวเท่าหนูอะคาเฟ่แม่งเป็นแบบนี้
อืม อืม
คนไปคาเฟ่ทำไมในยุคนั้น ไปคาเฟ่ไปดูตลก
อืมอ๋อที่มาของคำว่าตลกคาเฟ่ใช่ไหม
นั่นคือที่มาของคำว่าตลกคาเฟ่ มันเป็นแบบนี้คาเฟ่สมัยก่อนอะไม่เป็นแบบนี้วิลล่าคาเฟ่
อืม
เพชรบุรีคาเฟ่ เออพระรามเก้าคาเฟ่ธนบุรีคาเฟ่ธนบุรีพลาซ่าแม่งคนไปดูตลกเว้ย
อืม
แล้วในยุคนั้นน่ะตลกเกิดขึ้นมากับคาเฟ่ที่เขาเรียกตลกคาเฟ่เนี่ยเยอะมาก ตั้งแต่เชิญยิ้มรุ่นแรกๆตั้งแต่แบบ เอาเอาตลกดังๆในทุกวันนี้ เกิดจากคาเฟ่ร้อยละร้อย
อืม
เออคนไปยุคนั้นไปคาเฟ่ไปดูตลก แต่ของมาลัยนักร้อง
อืม